โอเค สวัสดีครับ ผมมีนมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับไอ้นี่ Honda X-ADV มันมีอะไรบ้างเรามาดูกัน นี่นะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อน นี่นะครับ รหัสมัน XADV เราเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่ได้ออกมาเทสกัน ใครมีคำถามอะไรก็ส่งกันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับ มาเต็ม วินชิล ปรับได้ นี่ครับ โอ้ย ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ก็บิด นี่นะครับ นี่ มาดู เรือนไมล์กัน นี่นะครับ สตาร์ทแบบนี้ อ้าว ขอกุญแจหน่อยพี่พลอย แป๊บนะครับผมหากุญแจแป๊บ โอเค นี่กุญแจจะหน้าตาอย่างนี้ คีเลส กด นะครับ นี่ ก็บิดไปทางขวา นี่คือระบบทำงานเลยนะครับ สตาร์ทให้ดู นี่คือแผงเรือนไมล์นะครับ ของ X-ADV เห็นว่ามันจะบอกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีนาฬิกา มีวันเดือนปี ระยะกิโลเมตร แล้วก็ อุณหภูมิเครื่อง ผมจะเบิ้ลให้ดู นะครับ โหมดการขับขี่ เปลี่ยนได้ทาง ด้านขวามือ ตัวนี้ 750 cc ครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกับ 750X ครับ ตัว NC โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะเป็นโหมด S และ D โหมด D นี่ เข้า D มันก็จะโชว์ว่าเราอยู่ในโหมด D บิดมันก็จะไปได้เลยครับ เพราะมันเป็นเกียร์ DCT หรือ เกียร์อัตโนมัตินั่นเอง ปร บ S มันก็จะเข้าสู่โหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตปรับได้3ระดับ ดูนะครับ คืนก่อนนี่คือ ขีดเดียว ก่อนนะ นี่ ขึ้นมาขีดหนึ่งแล้วเป็นระดับ2นี่ขีดหนึ่ง โหมด S จะมี3ระดับซึ่งโหมด S ให้ความแตกต่างกับโหมด D เยอะไหม ผมว่าเยอะนะ จากที่ขี่มา ทั้งวันวันนี้ โหมด S มันจะค่อนข้างไม่ต้องรอรอบของเครื่องยนต์ เปิด มาเลย วิ่งแตะ200สบาย หรือ ถ้าคุณไม่อยากขี่ เป็นออโต้เป็น DCT นี่ครับ ปรับเป็น manual ได้ A ก็คือออโต้ M คือ manual ถ้าปรับเป็น manual ก็แค่กดลงปั๊บ เห็นไหมครับตัวเกียร์นี้จะหายไปทั้งหมด นี่คือโหมด manual manual ทำงานยังไง manual จะมี shift up อยู่ด้านบน shift up ก็คือ เข้าเกียร์1 2 3 4 5นี่คือ shift down ก็คือการ change เกียร์ลง นี่นะครับ นี้จะให้ฟังเสียงท่อกัน นะ นี่ไฟท้าย ผมจะให้ฟังเสียงท่อเดิมๆเบิร์เลยป่ะ เบิร์นี่เสียงท่อเดิมๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 415,000 บาทกับ 750 ซีซี ระบบเบรก ABS หน้าหลัง ล้อด้านหน้าใช้เป็นจานดิสคู่โช้ค upside down รอครับรอเลย นี่นะครับไฟ เลี้ยว ยางให้มาเป็น Bridgestone ยางหน้ารู้สึก120ยางหลังรู้สึกจะเป็น160ปั๊มเบรกเป็น Nissin นะครับทั้งหน้าและหลังหลังก็เป็น ABS นะครับ แล้วก็ อะไรอีก ตัวนี้ใช้โซ่นะครับ ไม่ได้ใช้เป็นสายพาน ส่วนเบาะ คนนั่ง สบายครับสบายเบาะคนซ้อนก็สบายเบาะคนซ้อนจะยกสูงขึ้นจากคนนั่งหน่อยหนึ่ง กี่สูบครับกี่สูบตัวนี้เครื่อง2สูบครับ เดี๋ยวเปิดช่องเก็บของใต้เบาะให้ดูนะครับ นี่ ปึ๊บ ด้านนี้คือเปิดฝาถังน้ำมัน ฟึบ อ๋อเปิดเบาะนะครับ นี่ เบาะจุ เดี๋ยวนะ21 ลิตรถ้าผมจำไม่ผิด21 ลิตรใช่ปะ top speed ครับ top speed ผมขี่อยู่200อ่ะ <laughs>
น้ำมัน13.1
เบาะจุ21 ลิตรนะครับถังน้ำมัน13 ลิตร วางขายในไทยแล้วครับรถส่งมอบเดือนหน้าครับ รถเริ่มส่งมอบตั้งแต่เดือนหน้าครับ โอเค ตัว top speed มันยังขึ้นไม่ได้อีกนะครับแต่พอดีผมมาแล้วฝนมันเกิดตกก่อนก็เลย ปลอดภัยไว้ก่อน750 cc ครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับ NC 750X ครับ โอเค ถังน้ำมัน จะกดตรงนี้ นี่นะครับ ถังน้ำมันจุ13 ลิตร ตัวเบรก เป็นก้านเหรียญมาให้เลยนะครับ ทั้งหน้าและหลัง นี่ครับ ขอดูรถเต็มคันหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบคันอีกรอบนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นรถที่ คุ้มค่านะครับกับราคา 415,000 ครับ นี่นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อทาง Honda Big Wing ได้เลยนะครับสำหรับ X-ADV นี่คือรถเดิมๆนะครับเดิมๆก็จะมีการ์ดแฮนด์ใส่มาให้เลย ไม่มีคลัตช์หมวด manual ใช้ shift up shift down เลยครับใช่ครับ นี่ครับ shift up shift down นะครับนี่ shift up ครับ นี่ shift down หน้าตาเหมือนแมลง <laughs> เหมือนนะครับ <laughs> นี่ให้ดูหน้ามันอีกที ความสูงเบาะ820 ถือว่าไม่สูงครับ เตี้ยกว่าตัว Africa Twin อยากฟังเสียงเครื่อง ท่านั้นมาดูผมให้ดูใหม่อีกรอบ กุญแจจะเป็น keyless นะครับ สตาร์ท กดลงไปแล้วก็บิดไปด้านขวา ผมให้ฟังเสียงอีกรอบ เบิ้ล เบิ้ลเลยเรื่อยๆ ท่อเดิมๆนะครับ อ๋อนี่ลืมบอก ข้อขาคนซ้อน เป็นอย่างนี้ ส่วน ที่ผมลองมา ถ้าจะให้ยืนขี่แบบแนว adventure เลยมัน ค่อนข้างจะลำบาก นิดนึง งงความสูงเบาะ ครับ เบาะ823 เมตร มิลลิเมตรไม่ใช่เมตร เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูดีกว่าผมสูง170อ่ะฝากถ่ายหน่อย นี่ ความสูงไม่ใกล้ ผมสูง170นะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับก็ ครึ่งเท้านะ ด้วยถ้าที่มันไม่เต็มเท้าเพราะ ช่วงนั่งตรงนี้ครับมันค่อนข้างจะกว้าง เนี่ยช่วงเบาะเนี่ย มันก็เป็นแนวรถบิ๊กสกูตเตอร์ มีใครทำอะไรมี ถ้าอยากจะให้ขี่แล้วลุยมันๆขี่เลยครับมันจะมี ออปชั่นแต่งเพิ่มเติมเป็นตัวพักเท้าออกมาถ้าผมเดาไม่ผิดมันจะใส่อยู่ตรงเนี้ย ตัวยึดเนี่ย ตัวนี้750 cc ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เพราะเท่าที่ดูคลิปวิดีโอทางฝั่งเมืองนอกมาเขายืนเขียนแบบสบายๆเลย มีอะไรอีกอ๋อผมลืมบอกมันมี parking ด้วยนะครับ นี่นะครับ คือระบบ parking การใช้งานก็ดึงออกมา ไว้สำหรับ parking ประโยชน์ของมันคือไว้สำหรับจอดรถกลางเนิน ก็มันก็เหมือนพวกเบรกมือรถยนต์นะครับ โอเค ตัวรถหนัก214กิโลกรัมครับ มาดูรอบคันอีกรอบ โอเคเนาะกับ Honda X-ADV ครับใครที่สนใจก็ ติดต่อศูนย์ Honda Big Wing ได้ทั่วประเทศนะครับน้ำหนักตัวรถ238ครับ ผมไปจำที่ไหนมา214 238กิโลนะครับผมขอโทษครับเมื่อกี้ โอเค ดังนั้นก็เท่านี้ก่อนครับเพราะฝนกำลังจะมาอีกรอบแล้ว ขอบคุณนะครับที่รับชมกัน ราคา 415,000 บาทครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่โชว์รูม Big Wing นะครับ Honda Big Wing ทั่วประเทศเลยครับตอนนี้รถมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผมถามมารู้สึกว่าจะส่ง มอบรถแรก ได้เดือนหน้าครับ เริ่มส่งมอบแล้ว โอเค